แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เรื่องของพระบัญญัติของพระเจ้าจากอพยพบทที่ ยี่สิบ พระเจ้าประทานพระบัญญัติ สิบ ประการให้กับคนอิสราเอลเมื่อพวกเขามาถึงที่ภูเขาซีนาย และในวันนี้พระบัญญัติ สิบ ประการอยู่ในพระบัญญัติข้อที่สอง ข้อหนึ่งก็คืออย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ข้อสองคืออย่าทำรูปเคารพสำหรับตน คุณครูบีได้เคยสอนพวกหนูว่าเวลาที่เราเองต้องไปโรงเรียนบางครั้งที่เราเองจะต้องมีการเข้าแถวหน้าเสาธงและอาจจะมีการสวดมนต์นั้น ให้พวกหนูได้บอกกับคุณครูว่าหนูเป็นคริสเตียน หนูจะไม่สวดมนต์นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราทำได้นี่เป็นอิสระของเราในการนับถือศาสนาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นให้พวกหนูจำไว้ว่านั่นเป็นสิ่งที่หนูยืนหยัดที่จะประกาศตัวว่าหนูเป็นลูกของพระเจ้า หนูจะไม่ทำรูปเคารพหรือไม่กราบไหว้รูปเคารพนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น ในพระคัมภีร์ใหม่ พระเยซูได้พูดถึงว่าอย่างไร ในลูกาบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสาม บอกว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ ท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ พระเยซูต้องการจะบอกเราว่า เราทั้งหลายซึ่งมีพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียวแล้วเนี่ย เราเองจะมีใจให้กับอย่างอื่นอีกไม่ได้ หรือจะบอกว่าเราจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ หมายความว่าอะไร ซึ่งสำหรับเด็กๆอาจจะยังเข้าใจยากว่าเราจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองอย่างไร ตัวอย่างเช่น น้องๆ สมมติว่าน้องมีอะไรที่เรารักเราห่วงมาก จักรยานคันนี้เป็นคันโปรดของผม ผมได้ตอนวันเกิดของผม ผมรักผมห่วงมาก อย่าว่าแต่จะให้เพื่อนขี่เลยนะคะ เพื่อนมาแตะนิดนึงก็ไม่ได้ ห่วงมากๆ ถึงกับทะเลาะกับเพื่อนเลย อย่างนี้แสดงว่าเรารักเราหวงจักรยานมากกว่าการพูดดีๆ คุยดีๆกับเพื่อน นั่นกำลังบอกว่าเรากำลังรักเขามากกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องที่พระเจ้าพอพระทัย หรือบางคนติดมือถือ ติด iPad ติดโทรศัพท์มาก แม่บอกว่าปิดไฟนอนได้แล้วนะลูก ครับ แต่ทำยังไงอะ ไฟปิดแล้ว แต่ คลุมผ้าห่มไว้และแอบดู โอ้โห สายตาก็เสียหมด ไม่พอโกหกคุณแม่ นี่คือเรารักที่จะ ดูมือถือเล่นมือถือหรือเกมเล่นเกมต่างๆมากกว่า จนโกหกคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะให้มันมาเป็นรูปเคารพหรือรักมันมากกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องก็คือโกหกคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง หรือบางคนนะคะ ออมทรัพย์เก่งก็ขอบคุณพระเจ้าชอบสะสมเงิน แต่บางคนนั้น ไม่เพียงแต่ออมทรัพย์เท่านั้นแต่ชอบเงิน ชอบเงินหมายความว่าคือทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินจะทำหมด ไม่ว่าบางครั้งสิ่งนั้นจะไม่ถูกก็ จะไปทำเพื่อจะได้เงินมา อันนี้เป็นสิ่งที่อันตราย นี่กำลังเรียกว่าเรากำลัง มี สิ่งอื่นๆที่รักมากกว่าพระเจ้า หรือกำลังจะให้สิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นรูปเคารพนั่นเอง ขอพระเจ้าเมตตาเรา ขอให้เราระมัดระวัง หรือบางคน โอ้โห ตุ๊กตาที่ฉันสะสมมานี้ ฉันรัก ฉันห่วงมาก อย่าได้มีใครมาแย่งเป็นอันขาด อย่าได้มีใครแม้แต่มาแตะเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตราย หากว่าเราให้สิ่งเหล่านี้มารักเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตของเรา มันเหมือนกับกลายเป็นรูปเคารพของเรา เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ในข้อนี้ไม่เพียงแต่รูปเคารพที่เป็นสิ่งที่เป็นรูปปั้นเท่านั้น แต่สิ่งที่หนูรักมัน หวงมันดูแลมันมากเกินไปจนทำให้ทำผิดต่อพระเจ้าหรือผิดต่อคนอื่น นั่นกลายเป็นรูปเคารพของเราได้ ให้เรามาอธิษฐานตอบสนองพระคำพระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุด ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระบัญญัติของพระองค์ที่ทรงสอนเรา ที่เราจะไม่มีรูปเคารพในชีวิตของเรา ซึ่งบางครั้งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักเราหวงมาก จนทำให้เราเองทำผิดต่อพระเจ้าหรือทำผิดต่อคนอื่น ขอพระเจ้าทรงช่วยที่พวกเราเองจะรักพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นๆ ขอพระเจ้าทรงสอนเราทุกวันและทุกวันด้วย ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณตี้ คุณก้อย พอใจ อิ่มเอม และบริบูรณ์ ขอพระเจ้าทรงดูแลรักษาสุขภาพของคุณก้อยที่เขาผ่าตัดมา และร่างกายกำลังอยู่ในการช่วงปรับตัวและพักฟื้น ขอพระเจ้าทรงดูแลให้ดีหายและดีขึ้นทุกวัน น้องพอใจ น้องอิ่มเอม และน้องบนบุญ ที่กำลังเติบโตขึ้นมา และกำลังเตรียมตัวสำหรับการไปโรงเรียนในเปิดเทอมที่จะถึงนี้ ขอพระเจ้าทรงประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประทานจิตใจที่สดชื่น และประทานสติปัญญาในการเรียน และที่สำคัญทุกวันจะใช้เวลาในการที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ รักพระองค์ และ นมัสการพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน